สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามา ปั่น นาข้าวนะครับผม ที่นาของอยู่แคนาดาครับมีแต่ไร่ใหญ่ๆนะครับผม <laughs> ไร่นี่มันโอ้ย มีแต่ไร่แบบ ไม่มีต้นไม้สักต้นเลยครับนุ่น มันก็ต่างกันนะครับเนาะ นะครับเพิ่งจอดรถครับผม พอดีนะแกมา หว่านข้าวก็เลยมา ปั่นให้แก ครับ ถ้ามันเหมือนอยู่ ที่นาเหมือนอยู่แคนาดาโอ้ยสนุก มีแต่จะหลับแน่แบบนั้นนะ ถ้าแบบนี้นี่มีแต่ หลับไม่ได้ถ้าหลับนี่บ่ ถ้าหลับเนี่ยก็ ทั้งรถทั้งคนแหละไม่รู้อะไรจะหัก <laughs> มันมีแต่ต้นไม้หนู ต้นไม้ก็ต่างหากนะครับ ตอก็มีอีก ครับมันก็จะย้อนแสงหน่อยเพราะว่ามัน เพิ่งจอดรถพักเมื่อกี้ ก็เลยจะมา ถ่ายวิดีโอให้ พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับผม แล้วก็เหลืออยู่ประมาณก็เหลือเยอะอยู่ครับเพราะว่ามันร้อนมาก ช่วงนี้เขาก็หว่านข้าวกัน ช่วงนี้รีบหน่อย ถ้าเหมือนอยู่ แคนาดารถ แทรกเตอร์ใหญ่ๆเนาะติดแอร์ด้วยโอ้ยมีแต่เครื่องจักรทำ มันก็เป็นที่กว้างเนาะมันไม่ค่อยมีต้นไม้ แต่นี่ไม่ได้ครับผม ขนาดรถเกี่ยวก็ยังจำกัดเลย ถ้าใหญ่เกินก็ไม่ได้อีก เกี่ยวไม่เสร็จ ก็เหมือนเกี่ยวเองถ้าเอารถใหญ่ๆมาเกี่ยวข้าวช่วงหน้าเกี่ยว เพราะว่าอย่างไงก็ มันเป็น ที่นา สมัยโบราณเขาเรียก ทีนี้ช่วงนี้ก็อยู่กับป่าหน่อยครับ อยู่กับธรรมชาติหน่อยช่วง ทำนา ใคร ลงเฟซอะไรเขาลง YouTube นะก็กดติดตามให้หน่อย กดติดตามให้ด้วยนะ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ด้วย กดไลค์ด้วย ก็คนติดตามอยู่นี้ก็ประมาณ อะไรนะ 10 แล้ว <laughs> ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ ผมก็ ทำไปแล้วก็ ไม่ ถ่ายไปเรื่อยๆ บุญพาวาสนาส่งก็จะมีคน มาติดตามเยอะเป็นพัน เพื่อผ่านเกณฑ์ YouTube ให้เขาหน่อยก็ ขยันลงคลิปเอา ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ครับ เพราะว่า เว้าไทยไม่แข็งแรงครับ <laughs> หน้าเพิ่นขำวะ ช่วงนี้ก็ไม่มีเห็ดครับ เห็ดไม่ออกเหมือนอยู่ แถวมุกดาหาร นี่ก็มีเห็ดอะไรเห็ดเผาะเขาเรียก แต่ไม่ค่อยได้หาหรอกครับ มัน ยากอยู่ มีแต่คนรีบช่วงเห็นฝนตกก็มีแต่คนรีบจะหว่านข้าวก็เลย ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรที่นาผมยังไม่ได้ไถเลย จูดก็ยังไม่ได้ จูดเลย เผา ถ้าเผาที่นะครับ ถ้าไม่เผาตอฟางนะครับผม มันไม่ใช่ว่าจะ ทำร้าย ไอ้บรรยากาศนะครับผมอากาศมัน มลพิษเป็นพิษนะครับถ้าไม่ไถ ถ้าเราไม่เผา ตอฟางมันจะไถไม่เข้านะครับ ถ้าตรงไหนฟางหนาๆอย่างนี้แล้วเวลาเรา มาไถอย่างนี้ มันก็จะไม่เข้า มันก็จะ มีแต่ฟางขึ้นมาแค่นั้น ถ้าช่วงเกี่ยวข้าวใหม่ๆใช่อยู่เราก็ไถกบได้ แต่ถ้า เราไถ กบ ตอฟางนั้นก็ มันจะทำยากหน่อยถ้ามันจะได้ไถหลายเที่ยว สรุปแล้วมันก็จะได้จูดเหมือนเดิมแหละครับผมเผาเหมือนเดิมแหละ ก็พูด ไทยก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับผมก็อย่าว่ากันนะครับผม มีอะไรก็ผมก็จะพัฒนา ขึ้นไปเรื่อยๆครับผม ผมจะ ค่อยศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็ เพราะว่าบ้านเรามันก็ คนอีสาน พูดภาษากลาง ถ้าไม่พูดบ่อยมันก็จะพูดไม่คล่องเท่าไหร่ครับไม่คล่องตัว <laughs> แต่ถ้าพูดบ่อยๆมันก็จะ พูด ได้ดีกว่านี้นะครับ มันจะติด สำเนียงแต่ละภาคอีสานเนี่ยมันแต่ละจังหวัดก็พูดไม่เหมือนกันนะครับผม อำนาจเจริญมุกดาหาร ก็พูดไม่เหมือนกัน สำเนียงก็ต่างกันแล้วก็ พวก บางครั้งต้นไม้ต้นอะไรก็พูดไม่เหมือนกันนะครับผม ขนาดผมอยู่อุบลยัง มาอำเภอ ต่างอำเภอยังพูดไม่เหมือนกันเลยครับผม มันก็ หลาย หลายเชื้อชาติเขาบอก ชนชั้นไม่เกี่ยว คนละภาษาคนละภาษา แต่ถ้าที่ยโสธรเขาจะว่าเมีย อยู่อุบลเขาจะว่าเมื่อ ภาษา จะกลับไหมเขาบอกจะกลับบ้านเนี้ยก็จะเมียบ้านไหม ถ้าอุบล จะเมื่อบ้านไหมนะถ้าภาษาที่ว่าจะกลับบ้านนะครับ ก็แปล ก็จะ ทำนี่เสร็จก็จะ ไปทำของตัวเองนะครับผมไทยยังไม่เสร็จเลย ก็ฝากคลิปนี้ถ้าชอบก็ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ถ้าพูดอะไร ไม่ ถ้าพูดอะไรไป <laughs> ที่พูดไม่เข้าใจก็ อย่าว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะพัฒนาให้ดีกว่านี้ครับผม ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผม อย่าลืมกด ติดตามกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ